มันต้องเอาอันนั้นมาผูกน้ำ เอาเอาแตงโตเอาโบเอาหยังมาผูก
อ่า
เขามัก
กับเจ้าของมัน
เขาเขามักกินหยังล่ะ ได้สองอาทิตย์ได้สามอาทิตย์ตอนนั้นคือตัวแดงๆนี่
จะทำแขนนี่แล้วเนาะสองอาทิตย์ก่อน เดี๋ยวนี้เบิ่งรอดผู้เลี้ยงครับผู้
อ้วนเลี้ยงไอ้อ้วนพอกัน มามาหาตัวนี้เร็ว นะ นะ เทกันวะ
ไม่สงสัยอีจะคม
นะ
อีนี่จะกัดมัน
กลัวไหม กลัวไหม กลัวไหม
เอาขึ้นย่างเดี๋ยวแล้วจะขึ้นก้นเอาอะไรวะเอาเอา อุ้มเอามัน
จะเห็นอย่างไรจะกินอย่าง
ยอกเดี๋ยวขึ้น
ยอกเลย
นั่นเท่าซื่อนี่
กัด กัดด้วยกัด เอามากินอย่างล่ะกินกล้วยบ่
มันยางมันเบิ่ง
ฮะ
มาดิ มานี่แล้ว กด กดอย่าไปเรียกคุณ
เอาไปใกล้ๆดูเอาไปใกล้ๆดู
มาดิมาดิ มาหนูว่าแล้ว
กลัวไหม กลัวกันไหม กลัวไหม กล้าไหมกล้าไหม
มันที่ดมๆไปไปไปว่าสอบแล้ว
ไม่กล้าหรอก
หมูมันก็ยาก
เป็นยังดม
มาดม
ไม่งับแล้วไม่งับ
ดม
เป็นไรเอาดี
วานอย่างงับน้องนะ
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนเล่น
วานจุ๊บเรียกวาน
ฮะในมีเพื่อนเล่น
คุณอะ
หอมเลยวาน
เออนิ่งนิ่ง
มันอะไรวะ
เออ เอาเข้าดีๆนะ นี่มาหาไอ้บ้างเออมาหาไอ้บ้าง
ก่อนจะได้หลงแป๊บ
พอดีเลยเอาไปถ่ายคู่กัน สองตัวเนี่ย
เอาไปป้าดอกกระเจียวพ่อ มันมีดอกกระเจียวด้วย มีผักบุ้งมีมัน มีคอกงัว
ยังไงเขาแบบนี้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จูบ หอมแก้มหอมแก้ม อืม
อ๋อ
โอ้เมื่อกี้โดดมันจะกัดจะกินเขา เป็นเพื่อนแล้วเป็นมิตรกันแล้วนะ สัตว์สัตว์โลก เกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน
ไหนก็เป็นเพื่อน
อืม เป็นเพื่อนกันแล้วไม่ทำอะไรกันแล้ว <laughs>
แบงแบง
เครื่องพะโล้สองชุด
ที่เป็นพ่อโลยังวะ
พะโล้หมู
ฮัลโหลหมู
แต่ว่าไปโพโลม ไปโจ้ยอ่ะ โพโลโจ้ย
สองชุด เนาะ เรา เอาเนี่ยหมักก็ ตาข้อนั่นไป
ขำกลิ้งคนกับหมู
ไป โอ้ เออ โอ้ ว่ามันกินดอกว่า
นั่นครับ ไม่ทำอะไรกัน เป็นเพื่อนกันแล้ว
ประวันแกได้เพื่อนเป็นหมูแล้วประวัน
โอ้ โอ้
ประวันจุ๊บเลย เรายังเราหน่อยบ่จุ๊บ
หมากับหมู
ตาข้อกันก็
หอมแก้มกันหน่อย
มือ เท่าเราว่าไปเบิ่งนกขาหมู
เนี่ย
เหม็นเราอยู่ไปยก โอ้ย ให้ยกคอ
มันบ่เป็นตา
ปาดเอานั่น
อืมเป็นเพื่อนกันแล้ว
ที่
เป็นมิตรกันแล้ว
เป็นไรห้องเขาจิตใจ ยี่
มาละเซย มันเข้ามาละเซย
พูดนะ
เป็นเพื่อนเล่นกันแล้วอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
น่ะ
ไปตัดไปต่อไป
วันนี้ก็สิไปย่างเดียวมันก็เรียนน้ำคอเนี่ย
อย่างนี้อย่างเดียวมันก็เลย
น้องข้างบ้านนะ
พอได้ พอได้กิน
เขายังไม่คุ้น
ไม่ได้
เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันบ่อยๆเขาก็จะคุ้น
ไปเอาละ
ไม่บ้านน้ำกดเลย
ตก
ข้างล่าง ข้างล่างนี้ว่าโอเคเลย
ไปไหนไปด้วย ไปไหนไปด้วย
หอมกันหน่อยหอมกันหน่อย
เนี่ยก็มองง่ายๆเขา แต่มือแกง